ก็ไพ่บอกมา EP ที่ 402 นะคะ เลข 402 Angel Number เขาจะเชื่อกันว่าเหล่าจักรวาลเหล่าเทวดาทั้งหลายนะคะ เขาจะคอยช่วยเหลือคุณคอยปกป้องคุณในทุกสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอนั่นเอง โอเคค่ะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าข้อความจากจักรวาลผ่านไพ่พระแม่กาลีนี้จะมีอะไรบ้าง ไพ่ใบแรกที่ปรากฏนะคะ เป็นในเรื่องของการตัดขาดการเลิกอะไรบางอย่าง ซึ่งไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่พระแม่ภูวเนศวีนะคะ ก็คือการตัดขาดพฤติกรรมเก่าๆ หรือนิสัยอะไรเก่าๆในตัวเอง และตั้งสัจจะขึ้นมาใหม่ว่า ฉันจะไม่ทำแบบนั้น ฉันจะรักตัวเองให้มากขึ้น ฉันจะดูแลสุขภาพหรือสิ่งใดก็ตามนะคะ การตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองของคุณเนี้ยมันอาจจะยากในช่วงแรก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำได้ มันจะกลายเป็นนิสัยที่ดี เป็นพฤติกรรมที่ดี และหลังจากนี้นะคะ คุณจะไม่ให้คุณค่าหรือไม่เอาเวลาไปสนใจกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแย่หรือเป็นพลังงานลบอะไรอีก หลังจากนี้จะมีแต่ความรักตัวเองมากขึ้น และยอมรับตัวเองมากขึ้น ขอไพ่ใบสุดท้ายหน่อยละกันค่ะ กาลีตันติกะนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิต และจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเอง โอเคค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของไพ่ random ต่อไป Pick a card นะสำหรับ Pick a card วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่ประจำสัปดาห์ที่จะถึงของเราเนี้ยคุณจะได้ไพ่อะไร จะมีหมายเลข1 2 3 แล้วก็ 4 เลือกหมายเลขที่คุณชอบไว้ เรามาดูกันว่าสัปดาห์ถัดไปสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยชีวิตเราจะวุ่นวาย เราจะเหน็ดเหนื่อย หรือเราจะเป็นนางฟ้าเป็นคุณนายในชีวิตนั่นเองสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข1ค่ะไพ่ที่คุณได้สมาชนะยุ่งวุ่นวาย ตั้งแต่เริ่มสัปดาห์ตั้งแต่วันจันทร์ยันวันอาทิตย์เลยนะคะ ก็เตรียมใจหน่อยละกันจะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาให้เราจัดการจัดแจงบนความวุ่นวายนี้แต่ถามว่าทำสำเร็จไหมก็ทำสำเร็จแต่ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข2นะคะ เป็นสัปดาห์แห่งการเสียสละ มีโอกาสได้ทำบุญหรือช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอเลยนะ บางครั้งคุณก็อาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมต้องเสียสละเราให้คนอื่นอยู่ตลอด หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเข้ามาเองสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข3นะคะ ได้ยุกะสตินะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องใช้พละกำลังค่อนข้างมาก ทั้งความขึงขังจริงจังอารมณ์การต่อสู้เพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือป้องกันในการที่จะเกิดสิ่งไม่ดี หรือในสิ่งที่มันไม่มีคุณภาพเกิดขึ้นค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูด หรือมีการต่อล้อต่อเถียงกับคนรอบข้าง หมายเลขสุดท้ายค่ะหมายเลข4ได้ไพ่พระแม่ลลิตาตีปุรสุนทีนะคะ ในสัปดาห์หน้าคุณไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันจะดราม่ายิ่งใหญ่นะคะ เป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะมีคนมาชักชวนโปรเจกต์หรือธุรกิจอะไรบางอย่าง ถ้ามีเข้ามาในช่วงนั้นก็ถือว่ามีความน่าไว้ใจเชื่อถือได้ ลองพิจารณาดูว่าเหมาะสมกับคุณไหม ถ้าเหมาะสมก็สามารถลงมือทำได้เลย เพราะมันจะมีผลประโยชน์งอกงามเกิดขึ้น